ภาวะผมร่วงภายหลังการติดเชื้อโควิด-19 ส่วนใหญ่จะเป็นอาการของโรคผมผลัด ผู้ป่วยจะมีอาการผมร่วงมากผิดปกติค่ะ สาเหตุก็อาจจะเกิดจากความเครียด หรือความวิตกกังวลของผู้ป่วย จนกระตุ้นให้เกิดอาการผมร่วงเป็นหย่อมนายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์ อธิบดีกรมการแพทย์ ให้ข้อมูลว่าภาวะผมร่วงภายหลังการติดเชื้อโควิด-19 ส่วนใหญ่จะเป็นอาการของโรคผมผลัด ผู้ป่วยจะมีอาการผมร่วงทั่วศีรษะมากผิดปกติ คือมากกว่า 100 เส้นต่อวัน แต่ไม่มากเกิน50%ของผมทั้งศีรษะในระยะเวลา 2-3 เดือน ภายหลังการติดเชื้อโควิด-19 แต่ในบางรายอาจจะเกิดได้เร็วประมาณ 1 เดือนครึ่ง ซึ่งก็ค่อนข้างจะเร็วกว่าภาวะผมผลัดจากสาเหตุอื่นๆนะคะ ผู้ป่วยที่มีอาการติดเชื้อโควิด-19 เกิดโรคผมผลัดหลังจากการติดเชื้อประมาณ25%โรคผมผลัดนี้อาจจะเกิดได้จากสาเหตุอื่น เช่นเกิดภายหลังจากมีภาวะป่วยหนัก มีภาวะเครียดมาก การขาดสารอาหาร เป็นโรคไทรอยด์ และการรับประทานยาบางอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าหากผู้ป่วยมีประวัติสาเหตุอื่นร่วมด้วย ก็อาจมีความจำเป็นที่จะต้องแยกสาเหตุอื่นร่วมด้วย โดยการตรวจผมและการตรวจเลือดค่ะ แพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิษฐ ผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าปัจจัยกระตุ้นอื่นนอกเหนือจากภาวะเจ็บป่วยจากการติดเชื้อโควิด-19 ควรจะรักษาร่วมด้วย คือ 1 ถ้าผู้ป่วยเกิดภาวะผมร่วง ภายหลังจากมีการติดเชื้อโควิด-19 โดยไม่มีปัจจัยอื่น โดยทั่วไปผู้ป่วยที่มีโรคผมผลัดก็มักจะหายได้เองหลังจากสาเหตุหมดไปแล้วประมาณ 2-6 เดือน ในกรณีผู้ป่วยที่เป็นโรคผมผลัดหลังจากการติดเชื้อโควิด-19 อาจจะหายได้เร็วกว่าที่ระยะเวลาประมาณ 2 เดือนค่ะ 2. การพรางผมบางช่วยทำให้ภาพลักษณ์ของผู้ป่วยดีขึ้น เช่น ทรงผม การทำสีผม หรือการใส่วิก 3. การรักษาด้วยยาทาไมน็อกซิดิล อาจแนะนำให้ผู้ป่วยใช้ยาทา5% ไมน็อกซิดิล solution วันละ 1-2 ครั้ง หรือ2% ไมน็อกซิดิล solution วันละ 2 ครั้ง เพื่อกระตุ้นผมให้ขึ้นใหม่ โดยอาจจะเริ่มใช้ตอนที่ผมเริ่มจะหยุดร่วง การทายานี้อาจทำให้เกิดผมร่วงในช่วงแรกๆที่ใช้ยาได้ และยังไม่จำเป็นต้องทายานี้เสมอไปในโรคผมผลัด เนื่องจากในภาวะนี้ผู้ป่วยมีอาการดีขึ้นได้เอง หลังสาเหตุกระตุ้นหมดไปค่ะ ส่วนคำแนะนำเพิ่มเติม ควรต้องหลีกเลี่ยงการรับประทานยาที่อาจจะมีส่วนทำให้ผมร่วง เช่น ยารักษาความดันโลหิตสูง ชนิด beta blockers ยารับประทานวิตามิน A และยากันเลือดแข็งตัว ควรปรึกษาแพทย์ก่อนการรับประทานยาในผู้ป่วยที่รับประทานยานี้แล้ว ไม่ควรจะหยุดยาเอง ควรต้องปรึกษาแพทย์ก่อน และการรับประทานเหล็กและวิตามิน เช่น สังกะสี ไบโอติน วิตามินดี ยังไม่ได้มีหลักฐานการศึกษาที่ชัดเจนนะคะ ว่าจะมีส่วนช่วยรักษาโรคผมผลัดในผู้ป่วยไม่ได้มีภาวะขาดเหล็ก หรือวิตามินดังกล่าว ทั้งนี้หากอาการผมร่วงไม่ดีขึ้นภายในระยะเวลา 3-6 เดือน ควรต้องปรึกษาหารือกับแพทย์เฉพาะทางค่ะ ขณะที่อาการผมร่วงเป็นหย่อมหลังการฉีดวัคซีนก็อาจจะเกิดจากการที่ร่างกายกระตุ้นให้เกิดภูมิคุ้มกันตนเองและเกิดปฏิกิริยาอักเสบที่บริเวณต่อมผมทำให้ผมหลุดร่วงเป็นหย่อมได้ แพทย์หญิงชินมนัสเลขวัฒน์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญสมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะว่าภาวะผมร่วงเป็นหย่อมภายหลังการฉีดวัคซีนโควิด -19 อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ยังจำเป็นที่จะต้องรอผลการศึกษามากกว่านี้ในเรื่องอุบัติการณ์การเกิดหลังจากการฉีดวัคซีนเนื่องจากวัคซีนใช้กระบวนการที่เลียนแบบการสร้างภูมิคุ้มกันจากการติดเชื้อโควิด -19 ดังนั้นอาจมีการกระตุ้นการเกิดภูมิคุ้มกันต้านตนเองและเกิดปฏิกิริยาอักเสบที่บริเวณต่อมผมทำให้ผมร่วงเป็นหย่อมได้ปัจจุบันรายงานการศึกษาพบว่าผู้ป่วยโรคผมร่วงเป็นหย่อมอาจจะกลับมาเป็นซ้ำหลังจากการฉีดวัคซีนโควิด -19 หรือในผู้ป่วยโรคผมร่วงเป็นหย่อมที่เป็นมากอยู่แล้วจะเกิดอาการมากขึ้นหลังจากได้รับการฉีดวัคซีนคล้ายคลึงกับผู้ป่วยที่มีอาการดังกล่าวหลังจากมีการติดเชื้อโควิด -19 ทั้งนี้ในปัจจุบันยังไม่มีรายงานการศึกษาผู้ป่วยที่มีอาการดังกล่าวมากพอที่จะสรุปผลได้ค่ะ อย่างไรก็ตามผู้ป่วยโรคผมร่วงเป็นหย่อมที่เป็นน้อยไม่พบว่ามีอาการมากขึ้นภายหลังการติดเชื้อโควิด -19 นอกจากนี้ก็ยังพบว่าโรคผมร่วงเป็นหย่อมอาจเกิดภายหลังการฉีดวัคซีนอื่นๆได้ด้วยเช่นวัคซีนงูสวัดวัคซีนไวรัสตับอักเสบบีและวัคซีนโรคไข้สมองอักเสบ JE โดยจะต้องพิจารณาถึงปัจจัยอื่นๆที่อาจมีความสัมพันธ์กับการเกิดโรคผมร่วงเป็นหย่อมร่วมด้วยเช่นปัจจัยทางกรรมพันธุ์ความเครียดการเจ็บป่วยโรคภูมิแพ้โรคไทรอยด์โรคลูปัสภาวะซีดจากการขาดธาตุเหล็กและภาวะการขาดวิตามินดีค่ะ การดูแลและรักษาโรคผมร่วงเป็นหย่อมภายหลังการฉีดวัคซีนหรือหลังการติดเชื้อโควิด -19 ควรจะรักษาตามมาตรฐานของการรักษาโรคผมร่วงเป็นหย่อมโดยการรักษาจะขึ้นอยู่กับขนาดพื้นที่ของผมร่วงที่ศีรษะในผู้ป่วยที่มีอาการน้อยมีผมร่วงเป็นหย่อมเพียงเล็กน้อยอาการผมร่วงอาจหายได้เองหรือไปรับการรักษากับแพทย์เฉพาะทางด้วยการทายาสเตียรอยด์หรือการฉีดยาสเตียรอยด์ที่ศีรษะร่วมกับการทายาไมน็อกซิดิลร้อยละ 2 ถึงร้อยละ 5 วันละ 2 ครั้งเพื่อกระตุ้นให้ผมขึ้นใหม่สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการมากมีผมร่วงทั่วศีรษะหรือมีขนตามร่างกายร่วงด้วยควรจะต้องพบแพทย์เพื่อพิจารณาหาวิธีการรักษาเช่นการรักษาด้วยการทายาไดฟีนิลไซโคลโพรพิโนนหรือทายา DPCP หรือยาชนิดอื่นๆตามที่แพทย์เฉพาะทางพิจารณาค่ะ ทางด้านของรองศาสตราจารย์นายแพทย์รัฐพลตวงทองแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยก็ได้กล่าวเสริมเพิ่มเติมนะคะว่าจากสถานการณ์ในปัจจุบันของโรคโควิดส่งผลกระทบมากมายให้กับสังคมไทยโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพจิตที่ย่ำแย่จากการวิตกกังวลและความเครียดที่มีมากเกินไปก็ย่อมส่งผลเสียตามมากับการใช้ชีวิตประจำวันของคนในสังคม โรคผมร่วงเป็นหย่อม เป็นอีกโรคหนึ่งที่มีความสัมพันธ์กับความเครียด การพักผ่อนน้อย การไม่สบายอื่นๆนำมาก่อน เช่น ภาวะโรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองอื่นๆ อาทิโรค SLE โรคไทรอยด์เป็นพิษเป็นต้นค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ